จะไปทำธุรกิจใหม่ครับ ธุรกิจอะไร ธุรกิจขายส้มตำนี่แหละ
ค่ะแบ่งใช้หนี้แล้วก็แบ่งไปทำบุญค่ะ
จ่ายหนี้สินที่ตัวเองมีก่อนครับ
ก็อยากจะมีรถมีบ้านครับก็มีที่ทำกินครับ
ก็ใช้หนี้มั่งไว้ซื้อกินมั่งทำบุญมั่ง
ซื้อของที่แบบตัวเองอยากได้ ให้ให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือเสียงของพี่น้องชาวไทยที่เขามีความหวังมีฝันที่อยากทำและฝันจะเป็นจริงได้เราก็ต้องลงมือทำอย่างแรกที่คุณต้องทำคือแค่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคเพราะบาวแดงอ่ะเขาแจกล้านไปแล้วถึงสี่คน และล้านต่อไป สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิตส่งฝาเลย
โอ้โห
ลุ้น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 ทุกวันจริงๆคุณ
ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นว่าใครอยู่ภาคไหนจะได้เป็นผู้โชคดี
จับจริงแจกจริงแบบนี้ต้องยกให้กิจกรรมนี้เลยบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง ผมไปตามดูตามสื่อมาแล้ว
ยังไง
ผู้โชคดีส่วนใหญ่ที่ได้รับมอไซค์ลาย limited edition เนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาดื่มเขากินคาราบาวแดงและคันโซคูณสองกันทุกวันเลยนะ ดื่มแล้วทำยังไง
ทำยังไง
เขาก็เอาฝานั่นน่ะส่งมาส่งมาเป็นประจำเป็นประจำ
เขียนบีบส่งเขียนบีบส่ง
ก็เลยมีโอกาสได้เป็นผู้โชคดีไง
ก็ต้องบอกว่าจริงเพราะว่ายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก
ครับ
นะคุณชนะเขาอุตส่าห์ไปสืบมาแบบนี้แล้วใครทราบข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมนะเขียนบีบส่งกันเข้ามามากๆเพราะคาราบาวเขาตั้งใจช่วยคนไทยให้ได้มีอาชีพกัน
อ่ะแต่เราจะแจกลงแจกรถอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความรู้เรื่องของรถด้วยนะทำเป็นเล่นไป
ยังไงอะคะ
อ้าวคุณรู้หรือเปล่ารถอะไรยาวที่สุด
รถอะไรรถบรรทุก
รถด่วน
ขบวนสุดท้าย ไปไปร้องเพลงนู้นไป
เอาแล้วรถอะไรอะคะ
รถติดไงยาวเฟือยเลย
ไม่น่ารอฟังเลย
เบาบางไปนิดนึงไม่เป็นไร
มีอีกไหมให้แก้ตัว
จัดไปอีกหนึ่งรถ
เอาว่ามา
รถเนี่ยนะถามหน่อยคุณผู้ชมทราบหรือเปล่า รถเนี่ยมันมีกี่วัน
ฮะ รถมีวันรถก็มีทุกวันไงมันจะมีกี่วันน่ะ
รถ มันจะห้ากี่วันหนึ่งสองสามสี่ห้าเอากี่วันล่ะ
มีทุกวันวันไหนไม่มีรถ
รถยนต์รถยนต์มีสามสิบวัน
แล้วถ้ารถคม
อ่ะสามสิบเอ็ดวัน
แล้วรถคันน่ะ
อ่ะก็แล้วแต่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ไปเรื่อยเลย
แต่ว่ารถอะไรที่เขาแจกทุกวัน
เฮ้ยรถอะไรที่แจกทุกวัน
นี่ไงรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้าลาย limited จากคาราบาวแดง
นี่
อ่ะแล้ววันนี้ก็แจกเหมือนเดิม
ถูกต้อง
แล้วใครล่ะที่จะเป็นผู้โชคดีอย่ารอช้าไปติดตามเลย เฮ้ย
สวย
สวยสวยจริง
ๆสวยหมายถึงดิฉันสองคน
มอไซค์เนี่ยมอไซค์ลาย limited edition สวยขนาดนี้
ก็สวยจริง
จะเป็นของใครอย่ารอช้าทีมงาน
ไป
โกยเลย
โกยเลยค่ะวันนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition จากคาราบาวแดงจะเป็นใคร
จะได้ลุ้นกันต่อไปนี้
เอาไปขี่ต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้และได้แล้วโอ้โห
ยินดีด้วยค่ะ
คุณไกรสอนประยูรระวงศ์จากกรุงเทพมหานคร
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
เย้ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ